ถึงตลอดเวลา
อ๋อไปต่างประเทศไปกับเพื่อนใช่ค่ะ
เขาจะข้างรักขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เออ
คุณกวางเขา
ก็ นิดหน่อย
เนี่ย
เออ
แบบพอกรุบกริบ
เออ
กรุบกริบ
จริงๆอาการข้างรักเขาเป็นยังไงฮะ
อืม
ข้างรักเหรอคะ
เออข้างรักเขาเขาเป็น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 ยังไงอะช่วงนี้
โอ้โห ให้หนูพูดว่าเขาข้างรักเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่หรอกค่ะจริงๆก็เหมือนกับ เขาเป็นคนที่แบบโรแมนติกอยู่แล้วด้วยแล้วก็เหมือนแบบเอาใจใส่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้เรียกว่าข้างรักหรอกเหมือนกับว่า
อืม
เหมือนคุยกันเอาใจใส่ดูแลเท่าที่ทำได้แบบในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่วันเกิดเขาก็เซอร์ไพรส์ไม่หยุดเลย
ประมาณนั้น เซอร์ไพรส์ <laughs> จริงๆเกิดใกล้กันค่ะเกิดห่างกันแค่ประมาณสี่วันก็
อืม
อืม
ต่างคนต่างไปเตรียมการกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนเตรียมของมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมเค้กเตรียมอะไรมาเซอร์ไพรส์ก็น่ารักมากค่ะ
เขามีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหมคะ
มีมีของขวัญค่ะเขาก็ แอบไปซื้อมาโดยที่แบบไม่รู้ว่าแอบไปซื้อตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาให้ก็แบบเป็นสิ่งที่แบบมีประโยชน์กับชีวิตมากได้ใช้แบบทุกวันคุ้มมากเลย
อืม เออ
เป็นอะไรเอ่ยบอกได้ไหม
ค่ะ เออมันเป็นเหมือนกับคล้ายๆอุปกรณ์เกี่ยวกับ smart home ไว้ใช้ในบ้านทำได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างของเรามีอะไรพิเศษให้กับทางพี่กวางบ้างไหมฮะ
ให้กับเขา
คือเพลงอ่ะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเพราะว่าเพลงไม่ทราบว่าเขาแบบอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เป็นคนไม่ช้อปปิ้งเท่าไหร่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเห็นนู่นเห็นนี่เราอยากได้เราก็เลยแบบแอบเลือกของขวัญยากนิดนึง
อืม อืม อืม
แต่ก็เหมือน ตัวเขาเองเขาก็เหมือนไม่ได้ต้องการอะไรมากค่ะก็คือเรียบง่ายทานข้าวกันให้ให้เพลงทำอาหารให้ทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ทำเกมให้เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เออ
ประมาณนั้นก็สนุกสนุกกันไปค่ะ
คบกันตอนนี้ความลงตัวมากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ลงตัวก็เพลงสำหรับเพลงนะตอนนี้ก็ถือว่าลงตัวมากอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นวัยที่เราต่างคนต่างโตแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้
อืม
อารมณ์ซะทีเดียวในการแบบ คุยกันหรือว่าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมีอะไรมันก็จะค่อนข้างแบบ คุยกันได้ทุกเรื่องก็
อืม
ไม่ไม่มีปัญหากันตั้งแต่แบบ
อืม
รู้จักกันมาก็ยังไม่เคยมีทะเลาะกันเลยเพราะแบบเหมือนมันคุยกันเข้าใจไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
มันต้องปรับ
ยังต้องปรับกันอยู่ไหมตอนทุกวันนี้
ปรับไหมเพลงว่าก็อาจจะเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่าค่ะเพราะว่าอย่างเพลงกับพี่กวางเพลงคิดว่าเหมือนแบบเราปรับตัวเองมาแล้วก่อนที่จะมาแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ยค่ะเหมือน
อืม
อืม
เราก็พอรู้อยู่แล้วว่าโอเคสิ่งที่ดีและไม่ดีมันมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบปรับจูนตัวเองทัศนคติของเราเองมากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แค่แบบทำตามที่ที่คิดว่าที่คิดไว้ว่าดีให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมกว่าจะลงตัวมันยากไหมครับพี่เพลง
ไม่นะคะสำหรับเพลงเพลงว่าก็ปกติเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่าค่ะ
อืม อืม
อืม
อยากให้
กำลังเข้ามา
อยากให้แบบเพลงพูดถึงแบบประเด็นที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ล่าสุดอยาก
ล่าสุด
เออ
จะแบบเคลียร์หน่อยอะไร
ได้ไหม
ประเด็นอันไหนคะ
ที่เรา
ตอนที่เรา
โพ
โพส
ที่เราโพสต์เออ
สเอ
อ๋อ คือจริงๆเพลงไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องดราม่านะคะ พูดถึงมันเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบเดี๋ยวนี้ทุกคนที่เสพข่าวก็ทราบดีว่าประเด็นอะไรที่ผ่านมาแบบวันสองวันมันก็ผ่านไปใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ไม่ได้มองว่าเป็นดราม่าหรอก แต่ว่ามันเป็นแค่เป็นเรื่องที่กวนใจเราณ moment นั้นเฉยๆ เพราะว่าอย่างที่เพลงบอกไปว่าเราอยู่ใน moment ของการไปพักผ่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เหมือนกับ เออ time zone ก็ไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีเรื่องเข้ามากวนใจเราในเวลาที่เราแบบต้องการจะพักผ่อนแล้วมันดูเหมือนเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่กวนใจแล้วก็มันไม่ได้มาครั้งเดียวจบมันแบบมีต่อเนื่องจุกจิกจุกจิกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออคุยกันแล้วก็ถือโอกาสแบบโอเคมีการโพสต์ไปจริงๆเจตนาก็คือแค่ว่าเพลงไม่สะดวกรับสายจากเมืองไทยประมาณนี้เท่านั้นเองค่ะหลักๆก็คือประมาณ
อืม
แต่มันจะมีคำที่หลายๆคนโฟกัสคำว่าอิ่มแสงอะไร
นั้น ก็เราอิ่มไงคะก็คือแบบเราก็ไม่ได้ว่าใครหิวเนาะหมายถึงว่าแบบเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยู่ดีๆมันก็มีคนมาสนใจมันก็มีคนแบบเข้ามาแบบอะไรเยอะแยะมากมายก็แบบอิ่มแสงเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ
อืม
มีคอมเมนต์อะไรที่มันกระทบกระเทือนกับเราบ้างไหมครับ
คอมเมนต์ตามโซเชียลเหรอคะ
ตามโซเชียล
กระทบกระเทือนไหมก็อาจจะแค่นิดหน่อยอะค่ะไม่ได้มากเพราะจริงๆเพลงก็แบบ ไม่ได้เอาใจไปวางไว้ตรงนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบคอมเมนต์มันก็อาจจะมีทั้งดีและไม่ดีแต่ว่า ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเป็นคนมอนิเตอร์ให้มากกว่าแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเอ้ย
อืมอืม
feedback ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นการโจมตีเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคก็ปล่อยไปตามนั้น
แต่แล้วสุดท้ายแล้วเรื่องที่กวนใจเรานั้นก็คือได้ได้ผ่านการเคลียร์อะไรกันกันแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ถึงกับเคลียร์นะคะก็มันเป็นเรื่องที่แบบเรามีการคุยกันบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาของระหว่างเราสองคนมันเป็นเรื่องของคนอื่นก็เราก็เลยโฟกัสที่เรื่องของที่เป็นเรื่องของเรามากกว่าเรื่องของเราสองคนถ้าแบบทุกอย่างมันโอเคเข้าใจกันดีมันก็มันก็ไม่มีปัญหาอะไรอะไร
อืม
ตอนนั้นก็คือเรื่องของการที่ว่ามีเอ่อขออนุญาตเอ่ยเนาะกวางกับน้ำหวานก็มีการ
เงี้ยค่ะ
unfollow กันอะไรอย่างนี้ตอนนั้นคือ
อืม
ค่ะ
ประเด็นนี้
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันเป็นมีมี feedback กลับมาทำให้เราจุกจิกใจถูกไหม
ประมาณนั้นเพราะว่าอาจจะด้วยมันมีการ คล้ายๆว่าชี้เป้ามาที่เราโดยที่แบบทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆเพลงไม่ได้อยากตอบไม่ได้อยากตอบตรงนี้มากมายเพราะว่าเพลงรู้สึกว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นประเด็นที่แบบเออมันผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่สำคัญขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเออพอเราโดนชี้เป้าแล้วมันทำให้มันมีผลกระทบมามากวนใจเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคขอเคลียร์นิดนึงว่าเอ้ยเราขอ
อืม
เราขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่แบบจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใครถ้าเกิดว่าทำให้แบบทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องดราม่าหรือเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยเพลงก็ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นค่ะเราก็แค่อยากจะแบบว่าเออเราอยู่ของเราปกติอย่างที่เราทำมาตลอดเราไม่ได้เคยพูดถึงใครไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้มีปัญหาอะไรเข้ามากระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างหลายคนอาจจะมองว่าแบบเหมือนเราโดนชี้เป้าว่า เหมือนเราเป็นคนทำยืนยันว่าเราไม่ได้เป็นคนทำแน่นอน
ค่ะใช่คือทุกคนก็คือเหมือนกับมันก็คิดไปได้ต่างๆนานาเนาะคือวันนี้ถึงเราจะบอกว่าเราทำคนก็บอกว่าก็ทำเราก็ไม่เห็นจะผิดอะไรหรือถ้าเราเราบอกว่าเราไม่ได้ทำก็คงเอาไปคิดกันต่ออีกว่าไม่ได้ทำจริงไหมนู่นนั่นนี่จริงๆมันเพลงคิดว่าประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่เพลงไม่จำเป็นต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าเอ่อในความสัมพันธ์ของปัจจุบันเนี่ย
อืม
คือพี่กวางก็ support เพลงแล้วก็เราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยคือเราไม่ได้ถามเรื่องนี้กันด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องแบบ มันเป็นเรื่อง แค่เรื่องกวนใจมากๆเลยอะค่ะเขาจริงๆพี่กวางเขาขอบคุณเพลงด้วยซ้ำที่แบบว่าเหมือนกับเพลงแข็งแข็งแรงในความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณนั้นแบบไม่ได้เอาเรื่องที่มันจุกจิกอะไรมาทำให้มีปัญหากัน
อืม อืมมันถึงขนาดที่เราต้องต่อสายตรงไปหาทางฝั่งนู้นเลยไหม
อ๋อไม่ไม่ฝั่งนู้นหมายถึงว่าพี่กวางเหรอคะ
ไม่ตัวฝั่งของ
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะคือ ทางเราอ่ะ อ๋อตัวเพลงเนี่ยไม่อยู่แล้วคือ
อืม
ด้วยด้วยตัวเพลงกับทางพี่เขาก็ไม่ได้มีปัญหากันต้องบอกนะคะไม่เคยมีปัญหากันอยู่แล้วด้วยแล้วก็เอ่อทางพี่กวางก็ไม่เคยมีการสายตรงไป
อืม อืม
หาทางทางทางพี่เขาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นทางฝั่งเนี้ยไม่มี
อืม อืม
แต่คือกับเราเรากับกวางเองก็คุยกันแบบว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แต่ก็ปล่อยให้เรื่องมัน
แต่ว่าเรา
ผ่านไป
ผ่านไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มี
ก็ก็คุยค่ะหมายถึงว่าคุยแบบคุยอัปเดตเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีถามว่าแบบเออเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเออเพลงเพลงไม่ทราบเรื่องนี้เลยจริงๆ
อะไรกัน
อืม
แบบไม่ทราบเลยจริงๆจนแบบมันมีข่าวขึ้นมาแล้วก็มีคนโทรมาสอบถามอะไรเงี้ย
อืม
พอได้ไปคุยก็ก็ก็คุยกันก็รู้สึกว่า เออมันมันมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ
ไม่
อืม
เพราะว่า
กระทบความสัมพันธ์
ใช่มันไม่กระทบแล้วมันเป็นเรื่องที่มันผ่านไปตั้งแต่แบบเป็นครึ่งเดือนแล้วจริงจริงๆมันไม่น่าจะกลับมาเป็นประเด็นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็ เกิดไปแล้วแล้วก็จบไปแล้วก็ทุกทุกคนก็ดูเข้าใจกันดีเพนก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีมันถึงแบบเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาอาจจะด้วยแบบเออมันมีการพูดถึงซ้ำอะไรอย่างงี้มากกว่า
เป็นเรื่องอืม อืม